ปีนี้โรงหนัง IMAX มีอะไรน่าดูบ้างมาดูกัน เออ มี หก เรื่องนะครับที่จะแนะนำเป็น line up ของปีนี้นะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแค่ครึ่งปีแรกเท่านั้นนะเพราะอีกครึ่งปีหลังเนี่ยมีเพียบแน่นอน อันนี้เดี๋ยวขอเอาเฉพาะครึ่งปีแรกก่อนนะจ๊ะ เริ่มจาก Madame Web นะครับผมตอนนี้เข้าโรงเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับผมนะ Madame Web เนี่ยดูแบบดีที่สุดเลยนะต้องดูแบบ
When Cassie begins to experience clairvoyance,
IMAX เท่านั้นนะ
she thinks she's losing her mind.
ครับ เพราะว่า ภาพเสียงเนี่ย มันกระหึ่มและคมชัดนะมันสร้างอรรถรสให้กับเราได้อย่างแน่นอน
You are the only one who can change the future.
นะครับถ้าเทียบกับ โรงธรรมดาเนี่ย feeling ต่างกันแบบลิบลับ
Madame Web is unlike any other superhero when you think about how Spider-Man flies through the air.
เลยทีเดียวนะฮะ โปรแกรมต่อมานะฮะคือหนังของวง Queen นะครับ อันนี้มันไม่ใช่หนังยาวอะไรอย่างงี้นะ คือไม่ใช่ Bohemian Rhapsody ด้วย แต่มันคือคอนเสิร์ตเลยทุกคน นี่คือคอนเสิร์ต Queen Rock Montreal นะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตยอดฮิตของวง Queen นะฮะ รอบนี้เนี่ยจะสามารถสัมผัสประสบการณ์พิเศษ ซึ่งฉายแบบจำกัดมากนะทุกคน เออ แค่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เท่านั้น พลาดแล้วพลาดเลยนะจ๊ะ เออ ใครที่เป็นแฟนคลับวง Queen ห้ามพลาดเด็ดขาด ผมเองเนี่ยตั้งแต่ดู Bohemian Rhapsody มาเนี่ย เออ ก็เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับวง Queen ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ต้องดูนะฮะเรื่องนี้ เรื่องนี้เนี่ยจะมีการ remaster ภาพใหม่นะฮะ แล้วก็ทำระบบเสียงแบบ สิบสอง Channel ซึ่งเรียกได้ว่าจะเป็นการแบบว่าเหมือนกับเราไปอยู่ในคอนเสิร์ตเลยทุกคน คือมัน วี ไอ พี สุดๆ วี ไอ พี กว่านี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วนะทุกคน เออ จะฉายเฉพาะโรง IMAX เท่านั้น เรื่องต่อมาครับ นี่คือโปรแกรมยักษ์ที่สุดของครึ่งปีแรกเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่คือ Dune Part ทู นะครับผม เป็นหนังที่ทุกคนเฝ้ารอคอยจริงๆนะครับ เพราะว่านี่คือหนังที่ฟิล์ม โฟร์ IMAX จริงๆนะฮะ คือฉากเนี่ยจะได้เรียกว่าดูแบบเต็มภาพเต็มสัดส่วนกันเลยนะฮะ แล้วก็ตัวภาพและเสียงเนี่ยแน่นอนว่ากระหึ่มแน่นอนนะฮะ แล้วภาพก็อลังการงานสร้างมากแน่นอน การันตีได้จากออสการ์หลายตัวจากภาคแรกนะครับผมแล้วก็ได้ทีมสร้างชุดเดิมผู้กำกับคนเดิมเดนิส
นี่คือรูปแบบของอำนาจที่โลกเรายังไม่เคยเห็นมาก่อน มหาอำนาจสูงสุด
วิลเนิฟนะครับผม รวมถึงนักแสดงอย่างทิโมธี ชาลาเมตนะฮะ เซนดายาแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะที่มาร่วมทัพกัน และตอนนี้เนี่ยมีคะแนนรีวิวจากเมืองนอกแล้วออกมานะ เขาบอกว่านี่คือหนังที่จะเปลี่ยนโฉมหนังไซไฟของทั้งโลกเลยนะฮะ นี่คือหนังที่จะพลิกโฉมวงการเทคโนโลยีของการเล่าหนังไซไฟเลยนะฮะ และเป็นหนังที่เรียกได้ว่าจะสร้างความขนลุกให้กับคุณแทบจะทุกนาทีเลยนะฮะ ภาพวิจิตรเล่าเรื่องคมแสดงดีกำกับยอดเยี่ยมนะฮะ คือเรียกได้ว่าภาคสองเนี่ยเผลอๆจะได้ชิงออสการ์อีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะฮะตอนนี้รอบสื่อต่างประเทศเพิ่งฉายออกมาเนี่ยแล้วกระแสนี่คือแบบบวกมากนะ ทุกคนแบบว่าโอ้โหอวยเรื่องนี้กันแบบถล่มทลายจริง แล้วผมเชื่อว่าต้องออกมาดีแน่นอนนะครับ คือแค่เห็นตัวอย่างแล้วก็แบบขนลุกแล้วนะ คือเราอยากจะดูเลยว่าแบบภาคสองภาคนี้จะเป็นยังไงนะครับผม สนุกแค่ไหนเดี๋ยวรอดูกัน ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ฮะ ต่อมานี่คือ Godzilla ปะทะคองภาคใหม่นะครับ นี่คือภาคที่ชื่อว่า The New Empire ครับผม จะเป็นภาคที่จะนำพาเราไปเจอตัวละครใหม่ๆด้วย และจะมีตัว Godzilla ที่แบบว่าอุ้ยคือฟัดกับคองนะฮะ ภาคนี้จะมีตัวละครเห็นเขาบอกว่าจะมีชิมูอะไรเนี่ยโผล่มาด้วยนะฮะ คือก็ต้องไปดูนะฮะ คือดูแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยต้องดูใน IMAX เพราะว่าอะไร เพราะว่าไคจูจะมาเต็มขนาดนั้นนะฮะ คือมีแค่ Godzilla แล้วมีคองไม่พออาจจะมีตัวละครเซอร์ไพรส์อีกในเรื่องนะฮะ คือแบบว่าโอ้โห แค่เห็นมันเป็นสีชมพูแล้วพ่นลำแสงออกมานี่คือผมก็ตกใจแล้วนะฮะ โอ้มาได้ยังไงหรือว่าตัวคองเองเนี่ยที่แบบว่ามีถุงมืออย่างกับธานอสนะครับ คือต้องไปดูเลยนะ ต้องดูมันฟัดกันบนจอใหญ่เท่านั้นนะทุกคนเออถึงจะได้ว่าแบบดูแบบคุ้มค่าเต็มตาจริงนะฮะ เรื่องนี้ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ดูใน IMAX เลยนะฮะ เพราะมันสร้างมาเพื่อ IMAX และสำคัญคือมันก็ film for IMAX เช่นกันนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ต่อมาครับผม Fall Guy นะครับผม นี่คือหนังที่ว่าด้วยเรื่องของสตันแมนที่เก่งมากนะฮะ คือเรียกได้ว่าหลบกระสุนหลบระเบิดอะไรได้เต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่วันหนึ่งเนี่ยนักแสดงตัวจริงนะฮะแบบหายตัวไปนะฮะทำให้นักแสดงแทนเนี่ยนะฮะหรือว่า stunt เนี่ยเขาจะต้องทำภารกิจออกตามหานะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งไปเจอเหล่าวายร้ายต่างๆนะฮะโอ้เจอขบวนการพวกองค์กรบางองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เขาต้องไปผัวพันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องไปดูว่ามันเป็นยังไง คือเรียกได้ว่าบู๊เดือดแอคชั่นเดือดแน่นอนเลยที่สำคัญคือไลออนกอสลิงนะฮะจะจัดเต็มนะฮะคือเรียกได้ว่าเขาเคยจัดเต็มหนังอย่าง Drive มาแล้วอะไรเงี้ยหรือ Blade Runner สองพันสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยคือจะเห็นเขาฉากแบบขับรถเท่ๆอย่างเงี้ยนะเราจะได้เห็นฉากอย่างนั้นอีกทีนึงแต่รอบนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าจัดเต็มกว่าเดิมเพราะว่าเขาจะได้อยู่ในกองถ่ายหนังบู๊มีทั้งระบงระเบิดมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะรวมถึงจะต้องออกฉากบู๊เองด้วยคือนอกกองถ่ายเนี่ยเขาจะต้องไปเจอพวกวายร้ายจริงๆอ่ะเขาจะต้องอัดมันได้ยังไงนะฮะเอออันนี้ต้องไปดูจริงๆนะครับน่าสนุกเหมือนกันเนาะและก่อนจะหมดครึ่งปีแรกครับเรายังมีโปรแกรมฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับนั่นก็คือภาคต้นของ Mad Max Saga นั่นเองนะครับผมก็คือ Furiosa นะครับผมซึ่งจะเล่าเรื่องของตัวละครสำคัญใน Mad Max เนี่ยนะฮะ Furiosa ในช่วงวัยที่ยังสาวอยู่ ซึ่งมีนักแสดงหญิงแห่งยุคนะฮะอย่างน้องอัญญาเทเลอร์จอยนะฮะมารับบทนำด้วยนะฮะเป็น Furiosa นะครับซึ่งเรียกได้ว่าน่าสนใจมาก และยังมีจอร์จมิลเลอร์นะฮะปู่จอร์จของเราเนี่ยกำกับเหมือนเดิมนะฮะเออคนอายุแปดสิบแล้วยังกำกับหนังได้มันขนาดนี้นะโอ้ไม่รู้ว่าเอาพลังงานมาจากไหนนะฮะฉะนั้นต้องไปดูแบบ IMAX ให้เต็มตานะฮะเพราะว่าเราจะได้สัมผัส energy ของตัวทะเลทรายแบบ Mad Max ได้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับผมผมเชื่อว่าน่าจะออกมาสนุกและบู๊ได้เดือดแน่นอนนะครับผมดูจากตัว trailer ตัวอย่างเนี่ยโอ้โหที่เรียกว่าไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมหกเรื่องที่ผมแนะนำนะฮะนี่คือ line up เบื้องต้นเท่านั้นในระหว่างทางอาจจะมีแทรกโปรแกรมอย่าง Tenet หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รอลุ้นอยู่ว่าจะได้ฉายหรือเปล่าเนาะหรือว่าเรื่องอื่นๆนะฮะยังน่าจะต้องติดตามมันต่อไปว่าจะมีอะไรมาฉายใน IMAX บ้างนะครับผมหนังดีหนังฟอร์มยักษ์นะฮะต้องดูบนจอยักษ์แบบ IMAX เท่านั้นนะฮะเพราะว่านี่คืออรรถรสขั้นสุดของการดูภาพยนตร์ครับผมชอบเรื่องไหนเชียร์เรื่องไหนไปดูกันเยอะๆนะจ๊ะ